สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เรายืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ พี่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตสต็อกในส่วนของรถกระบะนะครับ วันนี้เรามีการเติมรถใหม่นะครับ จัดเรียงสต็อกใหม่นะครับสำหรับรถกระบะที่อยู่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ แล้ววันนี้ทางช่องรถกระบะมือสอง by โอ๊ตเพชรยนต์ครับจะมาอัปเดตสต็อกรวมถึงอัปเดตตัวเรื่องราคาด้วยนะ ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วมีการปรับลดราคาด้วยนะ และที่สำคัญในคลิปนี้จะได้เห็นรถทั้งตัวกระบะตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้มากมากมากหน้าหลายตาเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันได้นะครับว่ามีรุ่นไหนอยู่บ้าง แต่บอกเลยว่ารถทุกคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนิสสันนาวาร่านี่คันนี้ไมล์เก้าหมื่นนะประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับรีโวนะครับหรือจะเป็น D-Max บรรทุกคอกนะครับจัดฟรีดาวน์ได้เลย จัดฟรีดาวน์นะฟรีดาวน์แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับใกล้ปีใหม่แล้วใครหารถกระบะใช้งานนะครับใครหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับนาทีทองเลยนะสำหรับช่วงนี้นะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเริ่มมันที่นิสสันนาวาร่าคันนี้นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตไปทีละคันเลยนะคันนี้ครับผมบอกก่อนเลยว่าราคาไม่แรงไม่หลักหมื่นสำหรับตัวนิสสันนาวาร่า สองจุดสาม อี ตัวแคปนะเกียร์ออโต้นะไม่หลักหมื่นได้ตัวหน้าใหม่ใส่หลังคาแคลรี่บอยมาด้วยนะมาในราคาที่ดีมาก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับถ้าเราจัดไฟแนนซ์นะผ่อนประมาณสัก เจ็ดพัน นิดๆรายได้ หมื่นห้า หมื่นหกพัน ออกรถได้เลยนะครับได้ตัวโฉมใหม่แล้วไฟหน้าเป็น quad eye นะครับแบบนี้เลยนะครับรอดุดันบึกบึนครับสำหรับนิสสันนาวาร่านะใครหาสเปคแบบนี้ใช้งานมาเลยครับคันนี้ยังว่างด้วยนะภายในก็สวยเบาะหนังได้พวงมาลัย multifunction เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลคันนี้ได้จอ touch screen เกียร์ออโต้มาครบเลยแล้วก็ใส่หลังคาแคลรี่บอยมาด้วยนะด้านหลังนี่ใส่หลังคาแคลรี่บอยมาด้วยสำหรับคันนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมาเลยครับคันนี้ยังว่างนะรถเข้าใหม่นะฮะเพิ่งเข้ามาปรับสภาพเรียบร้อยเอามาจอดอยู่ตรงนี้แคปหน้าจอจำเลขป้ายทะเบียนแล้วโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับออกแล้ววันนี้มีประกันเครื่องเกียร์มีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับมีส่วนลดค่าโอนให้อีกนะครับโปรโมชั่นมีเยอะแยะมากมายติดต่อหาผมกันเข้ามาได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้จะมีข้างๆกันจะมีรีโวตัวยกสูงอยู่สองคันนะก็จะเป็นตัวสีขาวเป็นสี่ประตูนะครับไม่ได้ติดหลังคาแคลรี่บอยส่วนคันสีบอลเงินก็จะใส่หลังคาแคลรี่บอยมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นสเปคไหนนะคันสีขาวคันนี้นะครับเป็นตัวรุ่น สองจุดสี่ อี ปี สิบเก้า เฮ้ยไมล์ เก้าหมื่น ไมล์ เก้าหมื่น ปี สิบเก้า นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวรุ่นนี้ได้เกียร์ธรรมดา นะได้เกียร์ธรรมดามาเบาะหนังนะคันนี้ได้เบาะหนังตีกลมๆค่างวดอ่าราคารถ ห้าแสน แล้วกันค่างวดคันนี้อยู่ประมาณ เก้าพัน รายได้ สองหมื่น ใครที่ทำงานมีเงินเดือน สองหมื่น ขึ้นไปนะครับจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือพนักงานบริษัทข้าราชการ ออกได้เลยขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับดอกเบี้ยเดียวกับตัวรถรถเก๋งเลยนะ นะผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพัน กว่าบาทนะสำหรับคันนี้นะสีขาวปีสิบเก้าป้ายทะเบียนเจ็ดศูนย์เจ็ดหกนะครับสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวรุ่นที่มีหลังคา Carryboy สองจุดสี่ อี เหมือนกันนะครับแต่ตัวรุ่นนี้ได้สีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินนะเกียร์ออโต้อ่ะคันนี้เกียร์ออโต้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับปียี่สิบอ่ะใหม่กว่าปีหนึ่งเกียร์ออโต้ คันนี้เลขไมล์แสนกว่าโล นะ ได้เบาะผ้า คันนี้เป็นตัว E ตัว E ใส่หลังคา Carryboy มารถหน่วยงาน นะครับสีบรอนซ์คันนี้รถหน่วยงานนะราคา ห้าแสนกว่าบาทค่างวดก็อยู่กับประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะครับเงินเดือน สองหมื่น ขึ้นไปทั้งคู่เลยทั้งสองคันนี้เงินเดือน สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับมีเครดิตเกินหนึ่งปีอายุงานเกินหนึ่งปี นะใครที่มีเครดิตไม่มีล่าช้าไม่มีแบ็คลิสต์ฟรีดาวน์ได้เลยหรือถ้าใครไม่มีประวัติเครดิตก็ขอดอกเบี้ยพิเศษได้ติดต่อหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวกระบะคอกด้วยนะคันนี้คันเดียวในร้าน Isuzu D-Max ครับตัวโฉมตัวหน้าหัวกระสุนนะครับสี่ประตูใส่คอกมาลงล้อมานะครับนี่ดูลงล้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์สำหรับคันนี้เป็นตัวรถปีสองพันสิบสองครับนะ สองจุดห้า แซด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ได้รถปีหนึ่งสอง นะใครจะเอากระบะไปบรรทุกนะครับนี่เลยใส่คอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยไม่ต้องไปใส่เพิ่ม นะครับและที่สำคัญคันนี้ก็ใส่ล้อมาให้ด้วยนะขอดูช่วงล่างนิดนึง ตัว สองจุดห้า นะครับนี่ดูช่วงล่าง นะนี่ช่วงล่างของคันนี้นะครับอ่า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นตัวรุ่นสี่ประตูนะครับ อันนี้สี่ประตูเกียร์ธรรมดา ไมล์แท้นะประมาณ สองแสน กว่าโลนะครับรถใช้งานครับคันนี้เราขายราคากันไม่แรง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจบสดได้เลย นะ จบสดยกรถกลับบ้านได้เลยคันนี้ ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับคันนี้อยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับสนใจคันนี้มาหาผมที่สาขานี้ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวกระบะเตี้ยนะครับมีอยู่หลายคันนะอย่างคันนี้ก็เป็นสีเทาดำได้ตัวหน้าหมูป่า ป้ายทะเบียนคันนี้ก็สองสี่หนึ่งศูนย์นะครับ นะสองสี่หนึ่งศูนย์ ปียี่สิบสามวิ่งไม่สามหมื่นโลไม่สามหมื่นโลรถปีสองพันยี่สิบสามนะตัว Z Edition นะสี่เก้าเก้า เป็นตัวแคปตัวเตี้ย Smart Cab นั่นเอง ได้เกียร์ออโต้ด้วยว้าได้เกียร์ออโต้นะคันนี้สี่เก้าเก้าคันนี้ค่างวดก็อยู่กันประมาณสัก เก้าพัน เหมือนกันนะแต่ได้รถปียี่สิบสามนะ เอาไปขนของได้ระยะการใช้งานได้อีกยาวนะครับเพราะว่าไมล์ใช้ไปแค่ สามหมื่น กว่าโลเครื่องยนต์แน่นแน่นอนนะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับดูแลรถเป็นอย่างดีโดยไทยพัฒน์ด้วยคันนี้ใครหารถใช้งานวิ่งงานขนของมาเลยครับจำป้ายทะเบียนคันนี้และแคปมาหาผมได้ฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ค่างวด อยู่ประมาณสัก เก้าพัน รายได้ก็ สองหมื่น บาทเหมือนกันนะครับได้รถปีใหม่นะ รถสวยเลยนะครับดูแลให้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ถ้ามาคันนี้ก็ได้เป็นสี่ประตูที่ใส่แคลรี่บอย โฉมเดียวกันอันนี้ก็ยังว่างนะครับแต่รู้สึกว่าคันนี้จะเกียร์ธรรมดาไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูภายในนิดหนึ่งสำหรับตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนโลราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัว Z Edition นะใส่หลังคาแคลรี่บอยมาให้แล้ว คันนี้เกียร์ธรรมดาอ่าคันนี้เกียร์ธรรมดาเลขไมล์หนึ่งแสนโล นะ อ่าเมื่อกี้ผมให้ดูตัวแคปเนาะตัวแคปกระบะปิกอัพคันนี้เป็นตัวสี่ประตู ใส่หลังคาแคลรี่บอยเกียร์ธรรมดานะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่างวดอยู่ประมาณสัก แปดพัน เจ็ดพัน ปลายปลาย แปดพัน นะสี่ประตูตัวเตี้ยตัว Z Edition นะครับคันนี้นะรถยังว่างนะครับปียี่สิบเอ็ด นะเลขไมล์แสนโลอันนี้น่าสนใจนะครับเอาไปขนของได้นะใช้บรรทุกได้นะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้รายได้นะก็อยู่กันประมาณสักเอ่อ ถ้ารายได้ถ้าค่างวดอยู่ประมาณสัก แปดพัน ก็ หมื่นแปดพัน นะตีเป็น หมื่นแปดพัน สองหมื่น เนี่ยออกรถได้เลยเราจะนับเรื่องเครดิตด้วยนะมาปรึกษากันได้ใครอยากออกรถนะผมรับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศจะอยู่กรุงเทพต่างจังหวัดออกรถได้หมดครับโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะใกล้ปีใหม่แล้วนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโปรโมชั่นเยอะนะช่วงนี้พวกการดูแลตัวรถนะครับส่วนทีนี้เรา up size มานิดนึง มาดูเป็นตัวรุ่นพิเศษคันนี้ป้ายทะเบียนหกสี่หนึ่งหนึ่งนะ D-Max X Series สีดำนะครับเป็นตัวรุ่นที่ได้ชุดแต่งมาเลย นะ คันนี้ ไมล์ หกหมื่นห้าพัน ครับราคาปรับลดลงมาแล้วนะปียี่สิบสองตัว หนึ่งจุดเก้า X Series หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ค่างวดอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน นะ ค่างวดอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน ตัวรุ่นนี้นะครับนอกจากจะได้ตัวรถเป็นสีดำนะครับก็จะมีพวกลายกราฟิกสติ๊กเกอร์เป็นลาย X Series และชุดแต่งพวกล้อแม็กหรือพวกนี้ตัว sport bar ให้มาครบเลย นะไมล์น้อยปีใหม่นะ เจ็ดแสนกว่าบาท คันนี้ ภายในการตกแต่งเห็นไหมครับ เป็นเบาะหนังนะครับเดินตะเข็บสีแดงแล้วก็มาพร้อมลวดลาย X Series แบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสไลด์เบาะนิดหนึ่งนี่ นะ เบาะคู่หน้ามีคำว่าตัว X อยู่ที่หัวหมอนนะครับหัวเบาะเนาะแล้วก็การตกแต่งสีดำหมดเลย เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ด้วยในราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทป้ายแดงก็ประมาณสัก เก้าแสน ปลายๆ นะ นี่นะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้สนใจติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะแต่ละคันนี้คือจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยแล้วก็ด้านหลังยังมีรถน่าสนใจอยู่นะครับนะมาติดตามกันนี่รีโว รีโวสีบอลเงินเราก็มีคันนี้นะครับป้ายทะเบียนสี่ห้าศูนย์ คันนี้ราคา ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปียี่สิบสองไมล์ หกหมื่นเก้าพัน โลไอ้นี่คันนี้คันนี้ก็ค่างวดอยู่ประมาณสัก แปดเก้าพันเหมือนกันนะคันนี้ดูรายละเอียดตัวค่างวดนะครับ เราปรับสภาพเราชงแล้วเรียบร้อยนะทุกคันที่จอดตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนาวาร่าจะจอดอยู่หลายคันเหมือนกันอย่างคันนี้ก็จะเป็นตัวสี่ประตูแคลิเบอร์ นะครับนิสสันนาวาร่าข้อดีคือราคาดีนิสสันนาวาร่าอย่างคันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปีสิบเก้านะ สองจุดห้า วี เกียร์ออโต้ ไมล์แสนสอง อันนี้ผ่อน แปดพัน ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เศษแปดพัน รายได้ก็ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน นะ ดูสภาพภายใน พวงมาลัยได้จอเกียร์ออโต้ให้มาครบเลย นะครับได้เป็นตัวรุ่นกระบะนะคือยังไม่ได้ใส่หลังคาเข้ามานะครับน่าใช้ ตัวรุ่น V ด้วย สองจุดห้า วี นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะสนใจคันนี้ทักทายมาได้แล้วก็ก็จะมีรีโวอีกหนึ่งคันที่ยังว่างอยู่อย่างคันนี้นะครับคันนี้เป็นตัวสี่ประตูสีขาวนะครับ รถเกียร์ออโต้นะ ตัว High ตัวท็อปหลุดจองปียี่สิบเอ็ดนะครับ สองจุดสี่ High หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ ตัวท็อป มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์รอบคันนะครับมีจอมีกล้องให้ครบเลยเบาะหนังด้วย นะตัวรุ่นนี้ ค่างวดคันนี้อยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสองรายได้สองหมื่นห้าเป็นเจ้าของได้นะฮะแต่ว่าตัวรุ่นนี้เขาให้เบาะหนังปรับไฟฟ้ามานะกระจกออโต้ทั้งสี่บาน Push Start Engine พวงมาลัยพร้อม Cruise Control นะครับ นะอันนี้คือออปชันที่เขาให้มาค่อนข้างเต็มเลยสำหรับตัวรถกระบะนะครับตัวท็อปคันนี้นะเท่านั้นไม่พอยังมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้อีก นะราคาตามหน้าป้ายเลยนะครับฟรีดาวน์ได้นะราคานี้นะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ยอดจัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะฮะนะป้ายทะเบียนนี้นะครับนี่ฟรีดาวน์ได้หมดแล้วก็มีนิสสันนาวาร่าตรงนี้อีกสองคันคันนี้รู้สึกว่าจะไมล์น้อยนะสีดำ Black Edition ตัว cab นะครับ ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันหนึ่ง เจ็ดพันสอง สองจุดห้า นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร น่าใช้งานมากนะสีดำ Black Edition ก็จะเป็นชุดแต่งที่เขาแต่งมาแหละนะครับจากโรงงานแต่ว่าราคาดี ไมล์น้อย ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้เกียร์ธรรมดา ให้ดูหมดเลยนะนี่ผมให้ดูไล่ดูเลยอัปเดตสต็อกเลยเนี่ยไมล์สองหมื่นกิโล นะนิสสันนาวาร่า สามเก้าเก้า ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพัน เศษๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนาวาร่าอีกเหมือนกันนะครับ จะเป็นสีขาวตัวแคลิเบอร์นะครับ สีขาวป้ายทะเบียน สี่แปดหกสี่ นะครับสำหรับคันนี้นะ คันนี้ปี สิบเก้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะค่างวดก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน เหมือนกันนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ รถแต่ละคันที่เราให้ดูนี่คือรถเราปรับสภาพพร้อมใช้มาแล้วนี่กระบะตัวเตี้ยมีอีกหนึ่งคัน แล้วก็ X Series คันนี้ก็อีกหนึ่งคัน เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมาหกหมื่นนะครับ คันนี้ป้ายทะเบียน สี่สามสามแปด นะครับ คันนี้ไมล์น้อยกว่าเดิมอีก สี่หมื่นแปดพัน โล ปี ยี่สิบสอง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ ราคามันต่างกันอยู่หมื่นเดียวนะ รถปี ยี่สิบสอง นะครับ X Series นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกคันที่เห็นตรงนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะ เสียงดังนิดหนึ่งนะ เขาลองรถอยู่นะครับ โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด มีโปรโมชั่นให้นะ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับ ส่วนลดส่วนลดของแถมการดูแลมีให้หมดเลย สนใจคันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นให้ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ ติดต่อหาผม โอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกันเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนี่เองนะครับ มีบุรีหนองจอกครับ ออกรถได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ชอบคันไหนติดต่อผมเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ